ตรงนี้เจอสองดอกใหญ่ๆเลย เก็บเลยค่ะลูกตรงนี้สวยๆเลย
โอ้อันนี้สวยมากเลย
ค่ะเดี๋ยวแม่เอาตรงนี้นะ
โอเคมาตรงนี้
นี่ดูสิ สีสวยเห็นแต่ไกลเลยค่ะเนี่ย นี่ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาที่ป่าเดิมค่ะ ป่าเซเว่นของเรา วันนี้แม่บีมากับลูกสาวสองคนค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดี bye bye แล้ว พอดีเมื่อวานฝนตกค่ะ วันนี้ก็เลยว่า เอ๊ะ พากันมาดูเห็ดดีกว่าว่าเห็ดมันออกไหม ไปค่ะไป นั่นไง เห็ดเหลืองค่ะ เจอละ ได้อยู่เนี่ย อืม โอเคเลย อยู่ใกล้ๆกันตรงนี้มีอีกดอกหนึ่ง เหลืองๆนี่ใช่เห็ดไหม หรือใบไม้ อ๋อเห็ดค่ะเห็ด เห็นเหลืองๆอยู่ใต้ ต้นไม้ นี่ไง มันเปื่อยเปล่าเนี่ยอ๋อไม่เปื่อยค่ะ เมื่อวานฝนตก ได้สองดอก เห็ดอะไรลูกไหนไหน
ตรงนี้
อุ้ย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 เห็ดเหลืองหรือเปล่าแม่ดูสิ อ่าน่าจะใช่ลูก อ่าเห็ดเหลืองค่ะเก่งมากอาซิสของหนูน่ะไหนแม่ดูสิ
Let me see. อู้อันนี้สวยอันนี้
หนูจะเอาอันนี้เหรอ อันนี้คือเห็ดอาซิสของนาง จะเอาไป นางจะเอาไปวาดรูปไปอะไรเล่นมันข้างหลังมันจะเหมือนเนี่ย เอาไปแกะสลักได้สวยๆ
อู้
ได้เพิ่มมาอีกดอกนึงเอา อุ้ยแตกหรือเปล่าเนี่ย อุ้ยสอง เห็ดเหลืองนี่ นิดนึงนิดนึงนิดนึงตรงนี้ ก็มีอีกนี่ดอกหนึ่งตรงนี้นี่
I want to see a mushroom.
ไม่ใช่ดอกหนึ่งมันขึ้นมาเป็นก้อนเลยนี่ลูกเอา มาดูสิ
Gone.
สี่ดอกมันขึ้นมาพร้อมกัน
What in the world?
It's everywhere.
ตรงนี้เจอสองดอกใหญ่ๆเลย แล้วก็เห็นมีตรงนี้อีกเดี๋ยวนะคะ ใกล้ๆกัน นี่ไง กี่ดอกเอ่ย นี่ ตรงนี้ก่อน อุ๊ย อันเล็กๆกำลังขึ้นมาก็เอา อันนี้ไม่เอา
เห็ดมันคือ
ไหนไหน อ๋อ โอเคค่ะ เห็ดเหลืองลูก
เห็ดเหลืองเห็ดเหลืองเห็ดเหลือง
อ่ะ เก่งมาก โอเค นี่ไงเจอสองดอก โอเค
โอ้ย
อุ้ย นี่ไง รองเท้าเนี่ย เกือบเหยียบเอาแล้ว
เจอเห็ด
ไหนไหน
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อ้าว
นั่นเห็ดอะไร
เดี๋ยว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  แม่ถอดถุงมือออกแล้ว
Can you eat them?
ไม่รู้เหมือนกันลูก จะโยนเข้าป่าไปปะ
ทำไม
เราไม่รู้จักไงลูกก็ไม่เอาเลย
But then you have to wash your hands if it's cold.
แม้ว่าแม่เจอเห็ดมันปูสีส้มค่ะลูน่า ไม่ใช่ เรียกสีส้มติดปากเลยที่จริงมันเขาเรียกสีตะกัวแดง นี่ พังง่ายจังเลย ได้กี่ดอกเนี่ย
อันนี้คือเลือดแดง
สีสวยเห็นแต่ไกลเลยค่ะเนี่ย นี่ อุ้ยลูน่าลูน่า แม่เจอเห็ดมันปูสีตะกั่วแดงอะลูก ตรงนี้เต็มเลย นี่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 เห็นไหม เห็นไหมคะ นี่ ตรงนี้แล้วก็นู่นนู่นนู่นต้นไปตรงนู้นอีก อุ้ยตรงนู้นอีก ตรงนู้นอีก ตรงนู้นอีก เยอะแยะเลย เอาแม่เก็บก่อน
ว้าว
หนูเห็นยัง
ไม่เห็นเหรอ
มันดอกเล็กๆ
I found a different mushroom.
อ่ะ
ให้ช่วยเก็บมาคะ
อ่ะ เนี่ย
อันนี้กินได้เหรอ
ค่ะ อันสีส้มๆนั่นน่ะลูก
Here, mommy.
อ่ะ เก็บเอากองไว้ตรงนี้ก็ได้อ่ะ
Okay.
แต่แม่เก็บเอาทีหลัง ค่อยๆนะลูก เพราะว่ามัน มัน มันบอบบาง ถ้าหนูทำแรงมันจะพัง
อันเก็บอันว่าอันนั้น
อันนั้นไม่ได้ค่ะ
อันนั้นอะไรอ่ะ
อันนั้นแม่ไม่รู้จักลูกไม่เอา
Okay.
ดูที่มันแตกหมดแล้วเนี่ย
Here.
เบาๆลูก
อันนี้ล่ะ
อันนั้นก็ได้ลูกเอาเก็บเอา
Here.
ใส่ตะกร้านะเออ มีอีกไหมหนูหนูมันเป็นทางไหลไปเลยหนูเห็นไหมสีส้มๆนะเก็บเอา
Here. Here's another one. Ooh, let's pick up the tiny ones too.
โอเค
แล้วก็ดูอันนี้ Ta-da!
ไหน อันเล็กหนูก็เอาเหรอลูก
Mm-hmm.
อันเล็กๆมากก็ไม่เอาสิคะ ปล่อยมันโตก่อน
Okay.
เอามาเอาทางนี้
Ooh, ไม่ใช่
ค่อยๆเก็บนะลูกนะ
Okay. I gotta leave my basket right here. So it's on the me.
ตัวนี้เปื่อยยัง
Look at these.
อันนี้เปื่อยยัง ยังไม่เปื่อยอ่ะ ตรงนู้นอีกอ่ะ
Whoa.
ระวังระวัง
<laughs>
นี่สวยๆเลย โอ้ อันใหญ่ๆนี่ เก็บเลยค่ะลูกตรงนี้สวยๆเลย
โอ้อันนี้สวยมากเลย
ค่ะเดี๋ยวแม่เอาตรงนี้นะ
โอเค มาตรงนี้
อืม
เอ๊ะ
นี่ดูสิ โดนเอาดอกนั้นด้วย
โอเค
โอเค
โอ้เอาดอกอันนี้ด้วยค่ะ
เอาไหน <laughs> เอา
อันเล็ก
อันเล็กๆก็เอา เอาไป นู่นข้างหลังลูน่านู่นอีกนี่ เห็นไหมนี่
ไม่รู้
เดี๋ยวเดี๋ยวไหนแม่ดูสิ มันได้ไหม
อืม ไม่ได้
มันได้อยู่นะลูก มันดอกหนึ่ง สองดอกนี่ไงใบไม้มันบังอยู่นี่ เก็บเอา
That one's not old, is it?
ไม่ได้ ไม่ ไม่ ไม่นั่น ได้อยู่ นู่นข้างล่างนู่น สีส้มๆนู่น ลงไปเอา
Mm. And another, a different mushroom too.
นั้นเราไม่เอา เราจะเอาเฉพาะอันนี้
Okay.
Here they are.
อู้อันนี้อันใหญ่นะลูก
Ooh, สามอันตัว
สาสามอันติดกันเออ
อือฮึคิดว่ามันแค่หนึ่งอัน
อืมเอามา ตัวนี้ด้วยนี่ลูกจริงๆเอา
โอเค
โอเคขอบคุณค่ะ
อันนี้ด้วย
อ่ะมาโอเค
อันนี้ด้วย
เอาเหรออันเล็กๆนั่นเอามาเอานี่ไงหนูเห็นไหมนี่นี่อีกนี่ลูกมันเล็กหนูต้องหาดีๆดอกนี้นะนี่ไง
ไหน อ้าวอยู่ตรงนั้น
นี่เห็นไหม
แม่คะทำไมแม่มีเยอะแยะมาชิมแล้ว
เอาเราหามาเราก็ได้เพิ่มมาสิลูกหนูจะเก็บไหมอันนั้นแม่จะเก็บไว้ให้หนูเก็บอ่ะเก็บเอาอันนี้นะคะ
อยากเก็บเล็กๆอุ๊บ
อุ้ย ไม่อันนั้นไม่เอาลูกปล่อยมันโตก่อนโอเค
โอเคอ้าวมีตรงนี้
ไหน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 
Right here.
โอ้เก่ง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 อ่ะเก็บเลยค่ะลูก
Right here. Here. Another one.
โอเคนู่นไงแม่เห็นมีข้างบนอีกนู่นหรือเปล่าไปดูสินั่นไงนั่นไงสองดอกใหญ่ๆนั้นเอาเออนั่น แหละเอา
Was this one old?
ยังได้อยู่ลูกมันไม่แก่หรอกเอามา
Ah! Here.
เอามาดอกนั้นด้วย
Here.
โอเคโอเคไปกลับไปที่เทรลลูก
Okay.
น่าจะไม่มีเห็ดแล้วเนี่ยสองแม่ลูกพากันปีนเนินขึ้นมา
Mm. Go.
เนี่ยค่ะป่าที่พวกเราเจอเห็ดมันปูสีตะกั่วแดงขึ้นมามาตามแม่มา
Go. Okay.
เจอตรงนี้อีกโอ้ยได้ไหมเนี่ยได้อยู่เก็บอยู่ในกระเป๋านั่นแหละลูกหนูเปิดดูซิมันมีหลายช่องนะลูกสาวถามกินขนมโอเคอุ้ยเห็นมันซ่อนอยู่ในใบไม้ตรงโน้นอีกค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะตามลงไปไปค่ะไปได้ไหมกองไว้ตรงนี้ก่อนมันจะเล็กๆหาดูดีๆนะคะรุนแรงก็ไม่ได้พังหมดโน่นไงตรงโน้นอีกเห็นไหมคะนี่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 แล้วก็ตรงนี้นี่นี่นี่โอเค อุ้ยมันซ่อนอยู่ใต้ขอนไม้เปล่า โอเค เอาไหนก่อน เอานี้ก่อน พอได้อยู่นะคะเนี่ย ไปแกงแบบอร่อยนะคะเนี่ย ดอกเล็กๆอย่างเงี้ย เนี่ย ขายาวๆ ตรงไหนอีก นี่ไง นี่ไง ตรงนี้เปื่อยยัง ได้อยู่ค่ะ ต้องค่อยๆเก็บ มันแตกง่ายค่ะทุกคน ตรงไหนอีกน้อยไง มีอีกไหมเนาะ เดี๋ยวขอตัดตีนกองนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะได้ไปต่อ อยากตัดที่นี่เพราะว่ามันจะได้มีเชื้อเกิดอีก สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่นะ ถ้าใครชอบวิดีโอของแม่บีฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้แม่บีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะอันนี้ก็เห็ดมันปูนะคะ แต่เป็นสี สีตะกั่วแดง เรียกสั้นๆก็สีแดงนั่นแหละค่ะ แต่ แต่เวลาแม่บีเจอแม่บีจะชอบเรียกติด ติดปากว่าสีส้มๆ เพราะมันเหมือนสีส้มจริง เอ๊ะ หรือว่าแม่บีตาบอดสี เล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ แกงอร่อยมาก อืม เนี่ย โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ นั่นไงคะทุกคน เจออีกตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ แล้วก็มี เดี๋ยวนะคะ ข้างบนนู้น นี่อีกนิดนึง โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ อ่ะ วางตรงนี้เนาะ ตะกร้าเนาะ หนูหน้าแม่เจอตรงนี้เยอะเลยลูก แม่เจอตรงนี้เยอะเลยค่ะ เห็นไหมคะ ไอเจอตรงนี้อีก แก่ยังเนี่ย ยังได้อยู่ยังได้อยู่ <laughs> แล้วซ่อนอยู่ใน โพรงไม้ตรงโน้น ไม่รอดหรอกจ้า เสร็จชั้นเหมือนเดิม อุ้ย อุ้ย ทุกคน อยู่ตรงโน้นอีกค่ะ ตรงโน้นเห็นไหมคะ สีส้มๆ เดี๋ยวซูมให้ดู นะ เอ๊ะ นี่ไง เห็นไหมคะ สี สีส้มๆ ตรงโน้นใช่หมดเลย เดี๋ยวไป เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปค่ะ โอเค เดี๋ยวไปตรงโน้นค่ะ ทุกคน ลูน่ากินอะไรคะลูก ลูกสาวนั่งกินขนมรออยู่ อุ้ยอันนี้ดอกสวยเลย มีดอกใหญ่ด้วย แล้วก็มีตรงโน้นอีก เห็นไหมคะ อุ้ยเห็นข้างบนโน้นอีก โอ้ยเดี๋ยวต้องตามค่ะ ตาม เดี๋ยวเอานี้ก่อนเนาะ ดอกเล็กๆ เก็บยากแต่ว่าอร่อยค่ะ แกง ดอกนี้ใหญ่กว่าเพื่อนหน่อย ไปต่อค่ะ ตรงนี้เลย ตั้งกล้องไว้ตรงนี้แล้วกัน เพราะว่า แม่บีเวลาเจอเห็ดแล้วสติชอบหลุดค่ะ บางทีคือ กล้องเกิ้งนี่หมุนแบบไม่ทันระวังทำทุกคนเวียนหัวหมด งั้นเอาตั้งไว้อย่างนี้แหละดีที่สุด ดอกเล็กๆน่ารักน่ารัก ขึ้นมานิดนึง โอเค ตรงนั้นมันเล็กเกินไปค่ะไม่เอา นี่ข้างบนนี้อีก สะอ่อนนี่มันนี่ พอได้นี่ หลายแล้วนี่ โอเคทุกคนคะ บีเห็นสี ส้มๆแดงๆตรงโน้นค่ะไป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  น่าจะใช่น่าจะใช่ อุ้ยใช่ค่ะใช่ใช่ อุ้ยวันนี้สรุปคือได้เห็ด มันปูสีตะกั่วแดงเยอะเลย เห็นไหมคะนี่ ดอกเล็กๆสวยๆงามๆอย่างนี้ค่ะนี่ ตรงนี้อีกตรงโน้น โน้นอีก อุ้ยข้างบนโน้นอีกค่ะตรงโน้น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 โอเคเก็บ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  โอเคค่ะลูน่ารอตรงโน้นนะคะ อุ้ย อุ้ยยุง บังเห็ดหมด โอเค นี่ อุ้ยโชคดีที่ลงมาแวะตรงนี้นะคะเนี่ยตอนแรกว่าจะกลับบ้านกันแล้ว กองไว้นี่ก่อนเดี๋ยวค่อยตามเก็บทีหลัง ตรงไหนอีก นี่เพื่อความมัน อันต่อเนื่อง เราต้องไปต่ออย่าหยุด ใช่ไหมคะ ดอกเล็กๆ เนี่ยค่ะทุกคน เจอเห็ดนี้เยอะมากแต่ไม่กล้าเก็บอ่ะ ไม่เอาดีกว่า ให้มั่นใจก่อน เพราะว่ามันมีที่นี่มันมีแฝดพิษค่ะเยอะเลยมีสามตัวที่หน้าตาแบบคล้ายๆกันนะคะ เราจะยังไม่เอา แถวนี้ทำไมยุงเยอะจัง ได้ไหมเนี่ย นี่ไง โอเค ตรงไหนอีกตรงไหนอีกตรงไหนอีกตรงนี้ มองมาตอนแรกๆเห็นตรงไหน นี่ ไม่ใช่ว่าเอาเห็ดวางกองไว้แล้วลืมนะคะทุกคน <laughs> จำไม่ได้ว่าตัวเองวางตรงไหน มันเล็ก <laughs> โอ๊ยยุงกัด สองอันนี้ บางคนก็บอกอุ้ยไม่เคยเห็นสีนี้เลยมันกินได้เหรอ กินได้นะคะอร่อยด้วย ดอกเล็กๆนี่ค่ะจิ๋วแต่แจ๋ว จิ๋วแต่แจ๋วเลย อันนี้ไม่ใช่นะคะ เห็ดพิษ อันนั้นมันเมื่อกี้มันเกิดในขอนไม้ แต่ว่าเห็ดนี้มันเกิดในดิน เห็นตรงไหนอีกไหมคะ อุ้ยนี่ไง เดินผ่านไปได้ยังไง ตรงนี้นี่นี่เห็นไหมคะนี่ นี่ ตรงนี้เลย ทุกคนช่วยจำนะว่าแม่มีกองเห็ดไว้ตรงไหนมั่ง จะเดินไปข้างหน้าเจอเห็ดไปข้างหน้าเรื่อยๆแล้วลืมกองเห็ดนะ อุ้ย ได้เลยได้เลย อุ้ย ใบไม้มันบังอยู่มันเล็ก เอาลูกสาวบอกแม่เร็วๆลูน่ารอแป๊บนึงค่ะลูก ทำไมตอนแรกเราไม่เห็นเนี่ย <laughs> จะกลับบ้านแล้วค่อยเห็นมัน หรือว่ามันเพิ่งโต อุ้ย บังวิวใบไม้นี่ เห็ดอะไรอะลูก ดูสิ
Wow. Hey, I see Arctic Kong over here. The little one. I'm gonna get it.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แม่ดูสิ
Ooh.
มันใช่เห็ดนางรมไหม
Have a do.
มันดอกใหญ่จังเลย
Look at this Arctic Kong.
อุ้ย เห็ดนางรมลูน่า เห็ดนางรมดูสิ อันเบอเริ่มเลย
And look at look what I found.
เอ้ย อันนี้ก่อน
อยากเอาอันนี้ด้วยนะคะ
นี่นี่อุ้ย เห็ดนางรม ดูดูลูน่าเจอเห็ดนางรม
เออ
ทำไมมันใหญ่จังนี่ลูก
เรามีตรงนั้นด้วยเหรอ ตรงนู้นเหรอ นะคะ I just
หนูเจอตรงโน้นอีกเหรอ
อือฮึ
โอเค โอเค เอาเก็บ เก็บ
แต่แม่คะ
เห็ดนางรมค่ะทุกคน ดอกเริ่มเลย
แล้วแม่อยากเอาอันนี้ด้วย Artist Kong
โอเคโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวไหนตะกร้า
ให้น้องให้น้องเนียม
โอเคค่ะ
ก็มันตัวเล็ก แม่อยากแค่อยากเอาตัวใหญ่
จะเอาเห็ดไปฝากน้อง อุ้ย ดูอะไรในตะกร้านี่ ยัดลงไป เนาะ
Here, mommy.
เอาใส่ตะกร้าหนูสิ มา เห็นมีข้างล่างอีกค่ะ
Fine.
เห็นไหมคะนะ ขึ้นบนขอนน่ะ เอานี้ก่อน
I'm gonna, I'm gonna see if there's more artist Kong for Leah.
อืม
Come on, come on,
อืมอุ้ย อุตส่าห์ว่าจะตัด วางไว้ นี่สวยๆเลย อุ้ย ฝั่งนี้ก็มีลูก
What a prickle.
นี่ไง นี่ไง โอเค
What a mushroom. I think you're gonna get full basket now.
เอ้ย เห็นนางรมค่ะ สองอันนี้ใช่เห็ดมิ้นหรือเปล่า น่าจะใช่อ่ะ ดอกเล็กมันน่ะ นี่ นานไง ใช่ค่ะ ตรงนี้อีกอันนึง มันมีอีกไหมเนี่ย ตะกร้าเห็ดเราวันนี้ อันนี้เห็ดนางรมนะคะ อันนี้เห็ดเหลืองหรือว่าเห็ดมันปู ส่วนอันนี้ก็เห็ดมันปูค่ะ แต่เป็นสีตะกั่วแดง อันนี้ไม่ใช่เห็ดนะคะ เป็นก้อนไม้อะไรสักอย่างลูกสาวเก็บมาจะเอากลับบ้าน เอาไปเล่น